เราก็จะพาไปไหน
วันนี้นะฮะเราก็ เอามาเอามาวันนี้นะฮะเราก็จะพามากินราเมงที่คุ้มที่สุดในโลก
เป็นร้านที่อร่อยมาก แล้วก็แบบถูกด้วย มีเมนูให้เลือกเยอะมากนะ แล้วก็ไม่ไกลแบบเดินทางง่ายนะคะ ร้านนี้ร้านนี้
ขอขอดูเมนูหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลนกล้องแล้ว อาหารมาครบแล้วนะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นอาบุริ อาบุริชาชูเมชาชูเมนนะฮะมีทาโกยากิแล้วก็อันนี้
ชาชูราเมงชาชูเมง
อันนี้อะไรนะ
มิโซะ
มิโซะราเมงนะครับนี่นะคือ คือชามใหญ่มากอะทุกคน
ทีพีช่วยถ่ายทะลุแมลงหน่อยดิ
ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับมืออันเล็กจิ๋วของเรา
ทีพีช่วยถ่ายทะลุ
มันเทียบได้เหรออย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้มือใหญ่
<laughs> มือ
มือรถใหญ่มาก
เทียบเทียบกับมือได้เหรออย่างเงี้ย
เทียบกับมือชาวแมวมือ
มาเริ่มรีวิวนะฮะ อันนี้มิโซะราเมงนะครับ
เม เยอะมาก โอ้โหชิ้นใหญ่มาก จะกินแล้วนะ
รสชาติเป็นไงฮะ
แบบมันจะเหมือนมีความเค็มของซุปเกลือ แต่ไม่รู้ใช่ซุปเกลือเปล่านะ แต่มันจะเค็มๆนิดนึง แล้วก็แบบเผ็ดเล็กน้อยจากน้องคนเมื่อกี้แต่ไม่ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น อร่อยดีโดยรวม ชอบมากที่นี่
เส้นเยอะมากนะ
ให้เยอะมาก
โอ้เส้นเยอะมาก โอ้ เป็นแอบกินทาโกะไปแล้วนะฮะ เบอร์ไหน
รู้สึกว่ามันมีปลาหมึกเป็นแบบชิ้นๆเลยกับแบบมีโดนปลาหมึก ทุกคำนั่นแหละ ถือว่า อร่อยดี
คนผ่านมาเพียงไม่กี่นาที เราก็ กินเราก็กินอิ่มกันแล้วนะฮะ มาครับ
ค่ะ
ค่าเสียหายเท่านี้นะครับห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท
ก็สำก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ที่หน้าร้านแห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือว่ากด subscribe subscribe ด้วยนะคะนั่นแหละแล้วถ้าอยากให้ทำเออคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือพาไปกินที่ไหนก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยแล้วจะพาไปกินนะ
ไม่แบบตลกจัง บ๊ายบาย
넌 광야를 떠돌고 있어.